ค่ะ สวัสดีค่ะ ร้านรถไถ ว.เจริญแทรกเตอร์ อำเภอวังสามหมอ จังหวัดอุดรธานีนะคะ รอบเย็นวันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ มีรถเข้ามาใหม่ แล้วก็มีรถเก็บสภาพ อ่า เพิ่งเสร็จนะคะ ออกมานำเสนอแล้วนะคะ คันแรกก็จะเป็น คูโบต้า แอล สี่ห้าศูนย์แปด ดี ไอ เป็นตัว special เลยนะคะ เป็นตัวท็อปสุดนะคะ ก่อนที่เขาจะขึ้นไปเป็นตัว สี่สิบเจ็ด แรงเนาะ ค่ะ เล่มทะเบียนชุดโอนให้เรียบร้อยค่ะ ตัวรถใบดันแล้วก็จะมีผานพวนนะคะ ผานพวนตัวนี้ทางร้านจะทำสีให้อยู่นะคะ แต่ทีนี้ยังไม่ทันได้ทำสีเนาะ ค่ะ น่าจะเป็นของช้างคูโบต้าแม็กรุ่นเดิมๆนะคะ ใบผานเต็มดีอยู่นะคะ แล้วก็คัดท้ายเขาก็เพิ่ง อ่า เปลี่ยนมาเนาะ ค่ะ ยางหน้า แปดสิบห้า ยางหลังนี่เป็นยางใหม่นะคะ ยางหลังเป็นยางใหม่ค่ะ เก็บเช็คสภาพพร้อมใช้บวกทั้งงานสีนะคะ เอี่ยมอ่องต่องเลยนะคะ ในราคา สองแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทค่ะ สองแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทนะคะ เอาไปพร้อมใช้สวยๆใช้กันยาวๆเลยนะคะ ถัดมาเป็น คูโบต้า แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด เป็นตัว เอส พี เลยนะคะ เป็นตัว เอส พี เลยค่ะ ตัวรถใบดันแล้วก็จะมีผาน สี่นะคะ ตัวรถใบดันผาน สี่ ค่ะ ดี พี สองสองสี่ อี นะคะ เต็มๆสวยๆเอี่ยมๆนะคะ ยางหน้า แปดสิบเก้าสิบ ได้นะคะ ยางหลังก็เต็มๆดีนะคะ ไม่อยู่ที่ชั่วโมงการทำงานอยู่ที่ เจ็ดร้อย กว่าๆนะคะ พวกบงพวกเบาะเอี่ยมๆเลยนะคะ รถใช้งานมาน้อยค่ะ มีตัวลาก อ่า สาลี่พ่วงมาให้ด้วยนะคะ ถลอกปอกเปิกนิดนึงค่ะ ไม่ถึงกับ อ่า ขี้ริ้วขี้เหร่เนาะค่ะ ราคาคันนี้อยู่ที่ สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ใบเต็ม อ่า ใบดันเต็มๆสวยๆอยู่นะคะ เดี๋ยวมาดูตัว สี่สิบห้า แรงก่อนนะคะ ไปทำงานให้ดูเนาะ ไปไถโน่นหรือไถไหน เอาลงไปโน่นก็ได้ อ๋อ เดี๋ยวนะ L แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด เอส พี ตัวนี้เป็นปี หกสี่ เลยนะคะ เป็นรถปี หกสี่ เนาะ ค่ะ สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ค่ะ L สี่ห้าศูนย์แปด ดี ไอ Special นะคะ ยางหน้ายางหลังสมดุลกันนะคะ ยางหน้าก็แทบจะยัง ดูใหม่นะคะ แปดสิบเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ แต่ติดชุดไฟหน้าต่างๆ ไฟท้ายไฟเลี้ยวเปลี่ยนให้ใหม่หมดนะคะ ไม่ผ่านเต็มๆค่ะ หลังคาใหม่เบาะใหม่นะคะ สองแสนแปดหมื่นห้าพันบาทค่ะ สองแสนแปดหมื่นห้าพันบาทนะคะ เช็คพร้อมใช้ไปให้เลยนะคะ พร้อมมีจัดส่งให้ฟรีอีกสามร้อยกม.ค่ะ ฝากเบอร์โทรศัพท์เอาติดต่อเจ๊โดยตรงก็ได้ค่ะ ศูนย์แปดแปด ศูนย์สามหก ศูนย์แปดห้าสาม ค่ะ จัดส่งได้ทั่วประเทศเลยนะคะ มีทีมงานขนส่งทั่วประเทศค่ะ แล้วก็มีทางร้านวิ่งส่งเองก็มีนะคะ เดี๋ยวนะแม่ค้าจะต้องอ่าตั้งกล้องฝั่งไหนดีเนาะเป็นย้อนแสง ลูกค้าก็สามารถเข้ามาชมมาทดลองขับที่ร้านได้นะคะ หรือจะจบออนไลน์ก็ได้นะ จะจบออนไลน์หรือว่าจบหน้าร้านค่ะ ก็มีการจองมัดจำเช่นเดิมนะคะ ออนไลน์ถ้าขนส่งไกลค่ะ ก็จะจองมัดจำเยอะหน่อยนะคะ หนึ่งหมื่นถึงสองถึงสามหมื่นบาทนะคะ ขึ้นเหนือลงใต้เนาะ ส่วนหน้าร้านก็เช่นเดียวกันค่ะ ก็จะมีจองตั้งแต่ สามพัน สี่พัน ห้าพัน หมื่น สองหมื่น แล้วแต่นะคะ บางทีลูกค้าเข้ามาแล้วมาชอบค่ะ อยากได้รถกลับไปเลย หรือบางทีถือตังมาแล้วเนาะ ถือเงินมาแล้ว แต่ว่ารถยังไม่พร้อมส่ง อ่า พร้อมส่งอีก สองสาม วันอย่างเงี้ย ลูกค้าวางไว้หมดก็มีนะคะ เพราะว่าหน้าร้านของเรามี อ่า หน้าร้านจริงนะคะ ค้าขายเองค่ะ ไม่ได้มีเซลล์ขายให้นะคะ รถที่ร้าน ก็ราคาค่ะ ก็ลดได้บ้างนะคะ ลดได้บ้างไม่เยอะนะ ที่ร้านขายรถราคาไม่ค่อยสูงค่ะ การมีส่วนลดค่ะ ก็อาจจะ ลดได้บ้างนิดหน่อยค่ะ ไม่ถึงกับว่าจะต้องหายไปแบบ หลายหมื่นเนาะค่ะ แล้วเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าที่อื่นร้านอื่นลดกันหลายหมื่นไหม อันนี้ไม่รู้นะ แต่ที่ร้านอ่ะ ก็ลดหลักพันหลักอะไรเรานี่แหละค่ะ แล้วก็สำหรับลูกค้าที่อยู่ทางไกลเนาะ ที่ไม่ได้เข้ามาดูรถเองที่ร้านค่ะ ก็สามารถแอดไลน์กับทางร้านได้นะคะวิดีโอคอลดูรถดูอะไรดูหน้าร้านดูบัตรดูอะไรได้หมด เลยนะคะ ก่อนที่จะทำสัญญาจองมัดจำค่ะ ก่อนที่จะทำการโอนเนาะอยากเช็คเครดิตอยาก อะไรได้หมดเลยค่ะ เพราะว่าร้านเรามีหน้าร้านจริงนะคะ แอล สี่ห้าศูนย์แปด คันนี้เขาก็จะเป็นเครื่องยนต์สี่สูบค่ะ เดี๋ยวทำอ่าสีผานนี่ก็จะสวยสมกับ อ่าตัวรถแล้วนะคะ ค่ะ ทำสีออกมาเสร็จใหม่ๆก็เปิดฝุ่นแล้วนะคะ เดี๋ยวไปดูพวกหม้อน้ำกันนะคะ ช่วงท้ายตัวแขนกลางนี้ช่างเขาใส่ตัวเดิมไปนะคะ ส่วนตัวปรับ ฝั่งขวาเป็นตัวใหม่ค่ะ งานแท้สั่งนอกนะคะ ส่วนโซ่ข้างซ้ายขวาเปลี่ยนให้ใหม่หมด ตัวนี้ก็ตัวใหม่นะคะ อ่าที่เป็นของเดิมมากับรถมีแค่ตัวแขนกลางนะ ค่ะ ไฟสองผานไฟท้ายไฟเลี้ยวชุดใหม่หมดนะคะ ระบบหม้อน้ำปกติดีนะคะ รถอ่าเครื่องดีนะคะรถรถไม่ได้ทำเครื่องนะ ไม่มีอายนะคะ เครื่องแน่นเครื่องดีเกียร์ดีนะคะ ส่วนพวก อ่า พวกลูกหมากลูกปืน อ่า เช็คให้หมดแล้วนะคะ โฟวินก็ทำงานปกตินะคะ
ของเหลวก็เปลี่ยนหมดแล้ว
ของเหลวก็เปลี่ยนให้แล้วนะคะ ตัวนี้หากลูกค้าสนใจจะรับรถ เลย ก็มี เหลือแค่ทำสีผานนะคะ ทำสีผานค่ะ หนึ่งวันค่ะ วันถัดไปก็ส่งได้เลยนะคะ หากลูกค้าท่านไหนที่รีบเนาะค่ะ เพราะว่ารถมันทำไว้แล้วเช็คไว้แล้วนะคะ ค่ะ เดี๋ยวไปดู เอ่อ คันถัดไปนะคะ ตัว สี่สิบ เอส พี ค่ะ ตัวนี้น่าจะจดปี ห้าสี่ห้าห้า นะคะ ตัว ดี ไอ Special ค่ะ ไม่ได้เปิดดูเล่มเนาะค่ะ แต่เล่มมันมาแล้วแหละค่ะ เล่มอยู่ที่ร้านแล้วนะคะ ได้รถไปพร้อมเล่มเลยนะคะ สำหรับลูกค้าที่จะจบ สี่ห้า คันนี้ค่ะ ค่ะ มาดู สี่สิบ เอส พี กันต่อนะคะ จดทะเบียนปี หกสี่ ค่ะ เกียร์เขาก็จะย้ายมาอยู่ที่ เอ่อ ตัว ข้าง ข้างพวงมาลัยแล้วนะคะ เป็นเกียร์ shuttle เนาะ ค่ะ มากับผานสี่นะคะ ยางหน้ายางหลังสวยๆนะคะ เอาไปใช้กันต่อยาวๆเลยนะคะ ใบดันก็เต็มดีนะคะ คันนี้ชั่วโมงการทำงานยังน้อยๆอยู่นะคะ แค่เจ็ดร้อยกว่าๆเองนะ ค่ะ ชั่วโมงจริงค่ะ ตัวนี้ นี่ลองลากผ่านสี่นะคะ สามหกสี่ศูนย์นี่ก็จะเป็นเครื่องสามสูบนะ เครื่องเขาก็จะเล็กกว่าพวกสี่ห้าสี่เจ็ดห้าศูนย์ค่ะ ตคหกเก้าเก้าเก้ากาฬสินธุ์นะคะ ป้ายทะเบียนสวยมากค่ะ หกเก้าเก้าเก้านะคะ เก้าดีมีชัยนะคะ ค่ะ ตัว เอส พี คันนี้ สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ เขาปั่น พี ที โอ ยังเต็มดีอยู่นะคะ ไม่ค่อยได้ใช้ค่ะ ก็มีสนิมกัดนิดนึงนะคะ รถไม่ค่อยได้ใช้งานนะคะ ใช้แล้วบ่ฮู้จักล้าง ตัวนี้เราก็จะมีจุดมาร์กต่างๆอยู่ครบหมดนะคะ เบาะเบอะพื้นนะคะ ตัวนี้ก็จะมีฟรีเช็ครั่วซึมเปลี่ยนถ่ายของเหลวนะคะ แต่เบื้องต้นน่ะรถมันไม่มี มันไม่ได้มีรั่วซึมนะ ค่ะ ก็จะดูของเหลวพวกกรองเครื่องกรองไฮกรองอากาศกรองโซล่าให้นะคะ ลูกมงลูกหมากก็แน่นดีค่ะ โฟวินก็ปกตินะคะ ชุดไฟต่างๆติดหมดค่ะ รถพวกนี้ยังปีใหม่ๆอยู่ คือรายละเอียดมันไม่ต้องดูเยอะก็ได้เนาะ หม้อน้ำปกติดีค่ะ ค่ะ เครื่องไม่มีอายนะคะ รถเครื่องเดิมๆนะคะ รถสวยๆเดิมๆค่ะ ชั่วโมงเจ็ดร้อยกว่าๆเองนะคะ ท่านไหนสนใจก็เข้ามาชมมาทดลองขับที่ร้านได้เลยนะคะ ตัว สี่ศูนย์หนึ่งแปด นี่ที่ร้านมี ดี ที สาม คัน มี เอส พี หนึ่ง คัน สี่ห้า ของคูโบต้า ดี ไอ ตัวนี้ อ่า มีคันเดียวนะคะ นอกนั้นก็จะมี สี่เจ็ด ดี ที มี ห้าสิบ แรงนะคะ ที่เข้ามาเนาะ ท่านไหนสนใจก็เข้ามาชมมาทดลองขับที่ร้านวอเจริญแทรกเตอร์ อำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานีได้ค่ะ ศูนย์ แปด แปด ศูนย์ สาม หก ศูนย์ แปด ห้า สาม ถ้าเบอร์เฮียก็จะเป็น ศูนย์ แปด ห้า ศูนย์ แปด เจ็ด หก ห้า แปด หนึ่ง นะคะ ใช้กันแค่สองเบอร์นี้นะคะ ค่ะกราบขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะ ไม่ว่าจะอยู่ที่ประเทศไทยหรือว่าทำงานอยู่ที่ต่างประเทศกันนะคะ ดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ ช่วงนี้ อ่า ที่อุดรที่วังสามหมอนี่ก็หน้าหนาวเข้า เข้า เข้าหน้าหนาวมานานแล้ว แต่ว่ามันเพิ่งจะหนาวค่ะ เพิ่งจะอากาศเย็นๆมาวันสองวันนี้เองเนาะค่ะ อ่า สิบสอง องศา สิบสาม องศาเองค่ะ ค่ะ กราบสวัสดีขอบคุณทุกท่านนะคะ